น้ำจิ้มนะคะ
ก็ดีทักมามันโอนมา
อร่อย เราจะพาทุกคนไปกินกล้วยทอดที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ร้านนี้ก็คืออร่อยจริง ข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ เมนูสุกี้ทะเลของเรา กระเพราให้เยอะมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา vlog 1วันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านบ้านยายอาหารตามสั่งนะคะ เราก็ได้สั่งเมนูเป็นข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวไป ร้านเขานะคะก็จะมีการขายน้ำหวานนะคะ เมนูของเขาก็เยอะมากนะคะ มีสุกี้ด้วยแล้วก็มี กระเพราราดข้าว ก็จะมี ผัดต่างๆข้าวผัดรวมคะน้าราดข้าวผัดขี้เมา มีหลายหน้ามากทุกคน ได้มาแล้วนะคะ เมนูของเราก็จะได้เป็น ข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เมนูสุกี้ทะเลของเรา นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มของสุกี้นะคะ เรามาลงมือทานได้เลยค่ะ กระเพราให้เยอะมาก อร่อย ไข่ดาวกรอบมาก ร้านนี้นะคะทุกคนเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ พิกัดนะคะอยู่ถนนศรีชมชื่นซอย 5 ค่ะ ไข่ดาวกรอบมาก อร่อย ทีนี้นะคะเราจะมาชิมสุกี้กันค่ะ อร่อย เราก็จะมากินของตัวเองบ้างนะคะ นี่ค่ะ อร่อย ฝนตกนะคะทุกคน ฉันว่าฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวรอมันตกอีกสักวัน
หมดแล้วค่ะ ทานหมดแล้วนะคะทุกคน เราไปต่อที่ถัดไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ตลาดเย็น เราจะพาทุกคนไปกินกล้วยทอดที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ร้านนี้ก็คืออร่อยจริง เราไปซื้อกล้วยทอดกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เอากล้วยทอด 10 บาทครับ
ไม่
นี่ก็จะมี นั่นนะครับ มะม่วงอยู่ไหนอ่ะ
เออรับสแกนไหมคะ โอนได้ อ๋อ มันจะไปกินอะไรดี
กินอะไรดี
ไม่กินอันนี้อ่ะ
อันนี้เรากินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
เอามาไว้ไหนได้บ้างมันกินตำ
ขอว่า ขอเงินกินเบียร์ขอเงินซื้อเบียร์
น้ำจิ้มนะคะ
ก็ดีทักมามันโอนมาต้องสามคนหกขวบ
ปลาหมึก
ทักไปหาเขา
ไปไต้หวัน
ไปไต้หวัน ไปทักไปหาเขาบ้าน ที่ของคือมึงดูๆในร้าน
ตอนนี้เราก็กำลังตามหามะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราจะเอาไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ชอบแบบสุกๆสุกๆหวานๆ พอละ 3 ลูก ได้มาแล้วนะคะมะม่วง ได้มาแล้วนะคะทุกคนจะเป็นกล้วยทอดของเรา ร้านนี้นะคะ เรากินมาตั้งแต่แบบเด็กเลยนะคะทุกคน นี่ชิ้นก็จะประมาณนี้ กินตอนร้อนๆคือที่สุด อร่อยมาก ให้เยอะมากทุกคนเราซื้อ10 บาทนะคะ นี่นะคะ10 บาทเท่านั้น อร่อย กล้วยของเขานะคะ เป็นกล้วยที่แบบ สุกกำลังดี ไม่ใช่กล้วยที่แบบฝาดนะคะ เราชอบแบบกล้วยที่มันสุกพอดี เพราะว่ามันจะทำให้กล้วยทอดของเรามันหวานนะคะทุกคน เมนูถัดไปของเรานะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อุ้ยตรงนี้แอบถุงรั่วด้วยนะคะ <laughs> เราต้องรีบกินค่ะ นี่นะคะ อร่อย ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เรา กินมาตั้งแต่เด็กๆ เขาให้ผักมาด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะกิน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท็อปหนองหานแล้วนะคะ ใหญ่มาก ชอบโซนนี้มากเลยทุกคน คือมันตระการตามาก กลับแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปแวะเอาแกงขี้เหล็กนะคะ จากนาของเรา ซึ่งนางทำได้อร่อยมาก number one สำหรับฉันมาก ไม่มีใครทำ อร่อยเหมือนนางเลยนะคะ ตั้งแต่เคยกินมา นี่นะคะ แล้วก็จะมี หนังวัว ได้มาแล้วนะทุกคน แกงขี้เหล็กใส่หนัง เราก็จะมากินให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ก็จะมีกล่องข้าวกล่อง ที่ใหญ่มาก เรามาเริ่มทานกันเลย ก็จะ กินไปเลยจ้า เป็นไหม อร่อยมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวัง อร่อยมาก ใส่กระเทียมด้วยนะทุกคน นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย